อ่ะโอเค วอร์มเสียงเลย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Brookhaven นะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณภูมิอีกเช่นเคยนะครับผม
ได้ครับ
นี่คุณภูมินะครับ โอเค ทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรครับ
เราจะมาทำคลิป เอ่อ เอาชีวิตรอดบนหลังคาเหมือนที่พี่เต้เอ็กเซนไฟที่เขาใช้ชีวิตบนหลังคาโดยการกิน เอ็ม อาร์ อี
ใช่ครับผมแต่ของเราจะไม่กิน
อยู่บนหลังคานะครับ
เอ็ม อาร์ อี นะครับผม คือที่เราไม่ทำใน Diving Empire เพราะว่า
เรา
เพราะว่ามันไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันมัน
มัน ไม่สามารถ spawn แบบพวกอาหารได้
มันไม่เออ
มันไม่สามารถ spawn อาหารได้
มันไม่สามารถ spawn แบบว่าพวกอาหารได้ไง เดี๋ยวขึ้นทีละคน อันนี้ผมวิธีผมมีวิธีการขึ้นก็คือผมใช้รถดับเพลิงขึ้นไป ผมจะใช้แบบว่าตัวรถดับเพลิงขึ้น เอ้าแต่ภูมิถอยถอยรถมาให้มันใกล้หลังคาหน่อย วิธีที่จะขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะครับผมก็จะใช้เป็น
ได้เลย
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เออ อย่างนั้นแหละ ผมจะใช้เป็น อาภูมิ เดี๋ยวผมจะเป็นคนบังคับให้ภูมิเอง เดี๋ยวต้อง ต้อง
เอาเดี๋ยวแล้วคุณลงมาทำไมอ่ะ
เอ้ยขอโทษ นี่เรา reset rider ได้แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวมันติดมันติด
เดี๋ยวขับขับขับออก ขับออกไปก่อน ทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้คุณภูมิขึ้นไปก่อนนะ
ขยับขยับรถหน่อยขยับรถหน่อยขยับรถหน่อย
อ่า ให้คุณภูมิขยับ ขยับรถนะครับ โอเค
โอเค
ตอนนี้คุณภูมิขึ้นได้แล้ว เหลือผม ผมจะขึ้นยังไงน่ะ
มี reset ไหมอ่ะ มีกดกดปุ่ม reset อะ
โอเค ผมจะ reset rider นะครับผม แล้วก็ขึ้นไปใหม่อีกรอบ โอเค ตอนนี้คุณภูมิขึ้นไปได้แล้วนะ เดี๋ยวให้คุณภูมิรอข้างบน โอ้ my god ถอย ผมต้องถอยอีกสองนิ้ว หนึ่ง สอง ประมาณนี้ถึงจะได้ โอเค เดี๋ยว reset rider ก่อน โอเค ได้แล้วทุกคน พึบโอเค
โอเค
แล้วเราก็ respawn รถนะครับ
respawn ไป respawn
โอเค ตอนนี้เราอยู่บนหลังคาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะผมเราจะมาใช้ชีวิตหนึ่งวันนะครับ
ไปไป
ตอนนี้เก้าโมงสามสิบสี่นะครับผม เราจะอยู่บนนี้จนกว่าจะครบเก้าโมงสามสิบสี่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ก่อนเก้าโมงหงสามเก้าโมงเท่าไหร่นะ
คือ ตอนตอนนี้มันเก้าโมงเมื่อกี้นะครับ นับตั้งแต่เมื่อกี้ ตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับผม ก็เก้าโมงสามสิบสี่ใช่ไหม เราอยู่บนนี้จนถึงจนถึงวันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงสามสิบสี่เหมือนเดิม
โอเค
โอเคนะทุกคนอย่างแรกเนี่ยเราไม่สามารถลงไปไหนได้แล้วนะ นอกจากอยู่บนหลังคาบ้านนี้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใช่ไหมคะคุณภูมิ ก่อนอื่นเลยนะครับผมตอนนี้มันเป็นเวลาสิบโมงแล้ว เราต้องยังไม่ได้มีข้าวกินนะครับ เราต้องหาข้าวกินกันก่อนใช่ไหมภูมิ
ใช่
เดี๋ยวเราแบ่งข้าวกัน เดี๋ยวมีฮอทดอกด้วย เดี๋ยวเรากินฮอทดอกก่อน อันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะครับผม เดี๋ยวเราจะแบ่งคุณภูมินะครับ อันนี้ให้คุณภูมิแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา นี่แล้วก็หยิบมากินได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ ผมเก็บก่อน เดี๋ยวผมไปหาที่วางดีๆก่อน ภูมิภูมิภูมิเอ่อกดทิ้งมันไปก่อน เนี่ยทุกคนก็จะเป็นฮอทดอกของเรา เราก็กินข้าวข้าวข้าวเช้ารวมกับข้าวเที่ยงเลยนะ ที่มันเรียกว่า brunch อะในภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
โอเค กินนะครับ เราก็กินกินข้าวแล้วนะครับผม โอเค กินข้าว ต่อไปเราจะหาน้ำให้คุณภูมิก่อน เรากินน้ำมันก่อน ภูมิเอา Slurp ผมเอา Slurpee นมชมพู คุณเอา Slurpee อะไร
อืมรถโค้กมีปะ
คุณเอาโค้กนะ โอเค ผมจะกินพวกเฟปเป้ อันนี้ให้ภูมิไป เอาภูมิรับหน่อย โอเค กินโค้ก ไม่ไม่เอา เรากินเฟปเป้นะ เพราะว่าผมเป็นชอบกินเฟปเป้ อืม สุดยอด โอเคนะคะผม พอเรากินอิ่มแล้วเราก็เก็บจาน เดี๋ยว ขอโทษ กดผิด อ่ะ อันนี้ไม่น่า มันไม่น่าใช่ของผม โอเค ภูมิ เอาลบจานภูมิหน่อย
เออ
อันนี้คือผมไม่รู้ว่าจะเอาบันไดมาทำอะไรนะ เราจะเอาแบบว่ามาแบบว่า ปีนขึ้นไปเล่น ให้มันสูงขึ้น <laughs> ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะ ปีนสนุกสนุกเวลาแบบเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำนะครับ
แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตออกนี่ดีกว่า
อ๋อ
อยู่นิ่ง
โอเคภูมิ เดี๋ยวเรากินขนมหวานกันนะครับ โอ้ มีที่นอน <laughs> คุณภูมิให้ที่นอนมา เดี๋ยวเราติดตั้งที่นอนเลยดีกว่า แต่ต้องระวังร่วงนะครับผม ผมว่านะ วางแนวนี้อาจจะมีร่วง เราต้องวางแบบว่า ไม่เอาไม่ใช่ วางแบบ เอ้ย อย่างนี้ร่วงแน่นอนไม่ได้อะ โอ้ ประมาณนี่นะ ผมวางเป็นแนวนี้นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเข้ามาชิดหน่อย แป๊บนึง พึบ แม่ผมไม่ชอบสีชมพู ไม่เอาสีชมพูครับ ผมไม่ชอบ โอเค สีเขียว
ๆนี่ผมก็นอนอยู่บนตีน อยู่ตรงตีน ตีนไอ้ฟิก
<laughs> เอางี้ดิ เอางี้คุณลบที่นอนแล้ว เอา เอาให้ ให้ ให้หัวมัน ให้ ให้เท้าชนเท้ากันดิ เออภูมิภูมิต้องเมื่อกี้คือยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้คือยืนอยู่ตรงนี้ แสดงว่ายืนอยู่ตรงนี้เป็นแนวนี้ แสดงว่าคุณต้องไปยืนแนวนี้ คุณต้องมายืนตรงนี้ ไม่เดี๋ยวตรงนั้นคุณตก
นี่ผมได้แล้ว
อ๋อ ตรงนั้นระวังตกนะคุณ
ไม่ใช่ผมเอาพ็อปออกมาไงเอาพ็อปออกมาแล้วก็เอา เอาไม้
อ๋อ คุณจะเอาหาเอาอะไรมากันใช่ปะ
ใช่
อ๋อ คุณจะเอา prop มากัน เพื่อนภูมิภูมิจะเอา prop มากันนะครับ ส่วนเรา เราไปเอา prop มาด้วยดีกว่า
ใช่เอาไม้มากั้น
เอา เอาภูมิตินตินจอยมา <laughs> แต่เราไม่ต้องสนใจ โอเคนะครับทุกคน
ฮะ
ตินมันจอยมา ช่างมันไม่ต้องสนใจมัน โอเค ภูมิแล้วผมมีเตียงสองชั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณทุกคนเออทุกคนดูเตียงสองชั้นกันนะผม นี่อันนี้จะเป็นเตียงสองชั้น แต่ผมวางไม่สวย พึบ อย่างนี้ได้ไหม อ่าเตียงสองชั้น นี่ครับภูมิเตียงสองชั้นอยู่ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งภูมิมาดู อันนี้จะเป็นที่นอนแบบเฉยๆนะ อันนี้จะเป็นเตียงสองชั้นนอนได้สองคนเหมือนกัน นี่คือเป็นนอน <laughs> นอนได้เลยนะคะผม โอเคตอนนี้
เออหยุด
บ่ายตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับ บ่ายสองเราปกติชีวิตประจำวันเราทำอะไรครับ ก็เล่นเกมครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็เล่นเกมนะครับ
เฮ้ยผมเอาไอ้นี่ออกมาดีกว่า เดี๋ยวเอาพ็อปออกมา
แล้วก็อันนี้เอาไปปีนเล่นนะครับ เอาไว้ปีนเล่นอันนี้ <laughs> มีแมคโดนัลล์มีฮอทดอกนะ เฟปเป้ของผม เอาคุณภูมิมีโค้กแล้วเนาะเอาผมไม่เอาเฟปเป้แล้วแต่ผมลบเฟปเป้ไว้ มันจะได้ไม่กินพื้นที่นะ ที่นอนผมก็มีแล้ว อันนี้เนาะ เราก็จะไม่เอาแล้ว อืม โอเค เราก็ได้ แท็บเล็ตมา แล้วก็ มีหนังสือการ์ตูนอ่านด้วยนะครับผม มีหนังสือการ์ตูนอ่าน แล้วก็อ่านหนังสือได้นะครับผม ซึ่งตอนบ่ายสองนี่ภูมิเราก็ต้องเล่นเกมถูกไหมบ่ายสองบ่ายสาม เพราะฉะนั้นเรามาเล่น
ใช่
Roblox กันดีกว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยผมเอาเก้าอี้ออกมาแล้วเอาเก้าอี้ผมเอาเก้าอี้ออกมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเอาเก้าอี้
เรา เราจะเล่นเกม เล่นเกมเอ่อ
เนี่ยเก้าอี้
เล่น
มานั่งเก้าอี้ มานั่งเก้าอี้
เออ หรือไม่ก็เราจะมาดู Netflix นะครับ เอาดู Netflix ภูมิดู Netflix นี่ดู Netflix นะครับ อันนี้เราก็ดู Netflix กับคุณภูมิอยู่นะครับ
เป็นหอแต๋วแตกภาคสับประโยชน์ด้วยหอแต๋วแตกแหก
เออ ผมดูสาธุนะ ดูสาธุ
อันนี้ไม่ว่า เอย เอะเรื่องสาธุมันมีวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดสัมปซิวใช่ไหมที่เขาไปออกอ่ะ
แล้วก็แล้วก็มีวัดภูมิรามด้วย
วัดสัมปซิว
แล้วก็วัดภูมิราม
ผมว่าผมมาดูเออนี่ดีกว่า
นี่ เล่นเล่นเกม Roblox นะทุกคน ไม่รู้เล่นเกมอะไรเล่นเกม Roblox เออ
ผมดูพี่จอง ดีกว่า
พี่จงคาเล่นใช่ นี่ผมดูภาคจันทบุรี คุณดูภาคอะไรอยู่ พี่จองคาเล่นนะครับ
ไอ้ผมว่าดูไอ้ตอนที่ ตอนที่พี่จองกับคอนเล่นหลอกไอ้ไอ้จูดี้อ่ะคุณรู้จักไอ้จูดี้ว่าที่
อ๋อ รู้จักรู้จักดูดูบ่อยดูบ่อย
นั่นแหละจูดี้เขาโดนพี่จองหลอกให้ให้ไปทะเลที่ไม่ได้ปกติในสมุทรปราการแต่เป็นทะเลโคลนแล้วดู
ใช่ ใช่
ไอ้ จูดี้อ่ะเขาไอ้นี่ด้วยอ่ะจูดี้เขาไอ้แต่งตัวใส่บิกินี่พร้อมเลยอ่ะแต่ความเป็นจริงคือไป
<laughs> ภูมิภูมิภูมิ ถ้าสมมติว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูมิถ้าสมมติค่ะเล่นดูคลิปนี้อยู่อะ
ไอ้ที่ทะเลโคลน เขาเล่นดูคลิปนี้อยู่โอ้โห
<laughs> ถ้าค่ะเล่นดูคลิปนี้อยู่นี่คือพวกเราดีใจมากนะครับผม
ผม นี้
ดูนี่อันนี้จะเป็นภาพจาก
เออ
อันนี้จะเป็นภาพจากโดรนนะครับ นี่ ดูดูดู
ตัว
อืมนั่งอยู่ข้างบนนะคะภาพจากโดรน
ให้มัน
ภาพจากมุมสูง
พูดว่า
ภาพจากมุมสูงนะครับ โอเคทุกคนก็คือตอนประมาณสี่โมงแล้วทุกคนมา ตอนตอนสองโมงสามโมงเราก็เล่นเกมกันนะครับผม แต่ตอนนี้สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะผม สี่โมงห้าโมงแล้ว
เอ็งได้ล็อกประตูบ้านไว้ยังอ่ะ
ล็อกไว้แล้ว อันนี้ก็จะมี แต่ยังไงก็เหอะ ถ้ามันเข้าบ้านก็ช่างมัน จะปล้นบ้านก็เลยก็เรื่องของมัน เพราะว่าเราอยู่บนหลังคาไม่เกี่ยวกัน เราทำ challenge อยู่บนหลังคาหนึ่งวัน โอเคตอน
เฮ้ยหรือว่า
ตอนนี้ภูมิตอนนี้ห้าโมงแล้วกินข้าวเย็นกัน ข้าวเย็นของพวกเรานะคะผมจะเป็นแมคโดนัลล์
เป็น ฮอทดอก
แล้วก็มีฮอทดอกด้วยนะครับ นี่นะผมกินแฮมเบอร์เกอร์
มากินไอ้บนเก้าอี้ดิ มานั่งกินบนเก้าอี้ดิตรงเก้าอี้มานั่งนั่งกิน
มานั่งกินบนเก้าอี้นะครับผม เอาภูมิ แบ่งเบเกอร์ให้ภูมิก่อน แบ่งเบอร์เกอร์ให้ภูมิก่อน
งำ
เออภูมิ เออตอนคืนคืน
เอ้ยเป็นเบอร์เกอร์
คืน คืนนี้ภูมินอนที่ไหน
ผมนอน
นอน นอนตรงเตียงสองชั้น หรือจะนอนตรงนู้น หรือจะนอนตรงนู้น
นอนเตียงสองชั้นดีกว่าวะ เอ้ยหรือว่าผมไปบอกออกหน้าบ้านไปเขียนป้ายหน้าบ้านว่า
อืม
ว่าวันวันนี้เอ่อขอใช้ชีวิตรอดอยู่บนหลังคาห้ามมีใครมากวน ถ้าถ้า
โอเค ผมเขียนเองผมเขียนเอง
มีกวน เออผม กินแฮมเบอร์เกอร์เสร็จละ
วัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอง
วันนี้ ขอ หนึ่งวัน อย่า เข้าบ้านพวกเรา เรา
มัน
เรา
ขอใช้ชีวิต
เราอยู่
ใช้ชีวิต
บน หลังคา ผมพิมพ์ไปแล้วนะทุกคน
ใช้ชีวิต
แล้วมันจะนี่มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่ผมชี้เมาส์อยู่นะ เอาแบบสีจี๊ดๆให้พวกมันมองเห็น สีแบบสว่างๆหน่อย
เอาแล้วผมจะลงมาทำไมวะเนี่ย
เออคุณจะลงมาทำไมผมก็เขียนได้ เอาเอารถบรรทุกมาเลย <laughs> ทุกคน ตอนนี้ก็หนึ่งเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะผม ปกติเวลาหนึ่งทุ่มผมก็จะ เล่นเกมเหมือนเดิม เล่นเกมแล้วก็นี่นะผมมาอ่านหนังสือการ์ตูน อ่านหนังสือวันพีซนะครับ เอาคุณภูมิรอดไหมเนี่ย
รอดรอดรอดไหวไหว
<laughs> คุณภูมิจะลงไปทำไมน่ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาปีนเล่นนะครับ
ลืมไปดิ
ปีนเล่น นักปีนป่ายนะผม ขึ้นมาปีนใช่ไหมพอเราขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุด สิ่งที่เราชอบทำคืออะไร เราจะเต้นนะครับทุกคน พอเราอยู่ที่สูงๆแล้วพอแบบว่าทุกคนก็จะมองเห็นเรานี่เราก็จะเต้นนะคะผม บูมแล้วก็ไปแล้วก็บากาลีนะบูมแล้วก็ไปแล้วก็บากาลีนะ <laughs> เว้ยไร บูมแล้วก็ไปอันนี้ผมเหมือนมันเป็นนักเต้นอยู่ด้านบนแบบว่าบนบ้านเลย อ่ะดูนะเดี๋ยวเต้นนะเอาปื๊ดเป็ดเป็ดเอาปื๊ดปื๊ดปื๊ดเออนี่อยู่บนหลังคาบ้าน วู้สองทุ่มสองทุ่มครับตื่นตื่นตื่นเอ้ยเอาสปอตไลท์มาให้ด้วยเหรอเอาตื่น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 เออตื่นตื่นตื่น เยอะ ตื่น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  อันนั้นตื่นตื่นอ้าว บันไดหาย โอ้ ทุกคน ภูมิลบสปอตไลท์ไปเลย
ทำไมอ่ะ เมื่อ
เอาอยากอยากตั้งเหรอ
เมื่อ ใช่อยากตั้ง
โอ้สูง โอเค ตั้งก็ตั้ง เดี๋ยวผมจะหา prop นะคะผมคุณผู้ชม ผมจะหา prop นี่ผมจะตั้งโต๊ะเกมเลยดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้โหเอ้ย นี่ตั้ง
เดี๋ยว
ตั้งโต๊ะเกม ภูมิภูมิหลบหน่อย ตั้งโต๊ะเกมตรงนี้เลย โต๊ะคอมตรงนี้ไปเลย
เออตั้งตัวเกมแหม
เดี๋ยว นี่พวก gaming เล่นนะครับ นี่มีไมค์ด้วย โอ้โหยอ้าว กดผิดขอโทษ
แกเอาจากพอ จากพอปใช่ปะ
เอามาจาก prop ใช่ อันนี้คือแบบว่าโต๊ะคอมแบบเซตดีๆเลยไม่ใช่โน้ตบุ๊กแบบนี้อ่าเรามาเล่นคอมเลยดีกว่า อุ้ย มีเกม Free Fire มี Fortnite ด้วยอุ้ยเล่นเกมครับผมเมามันมากมี Minecraft ด้วย มาครับครับ อันนี้ผมกำลังสร้าง เฮ้ยภูมิเรากำลังสร้างเกม Roblox อยู่ นี่เรากำลังสร้าง map ของผมอยู่นะครับ เรากำลังสร้าง map ของเราขึ้นมา นี่กำลังสร้าง map อยู่ นี่ครับผมนี่จะเป็นหน้าตาของ Brookhaven นะครับนี่กำลังเล่นเกมอย่างสนุกเลยครับ เออเอาภูมิไปเล่นเกมมาไปเล่นเกม มาเล่นเกมมาเล่นเกม เออภูมิตั้งอะไร นี่ภูมิเดี๋ยวผมมีตู้เกมด้วย
ที
เฮ้ยภูมิ ผมติดตั้ง พี ห้า ดีกว่า พี ห้า นี่ภูมิภูมิภูมิหลบไปก่อน นี่ พี ห้า นี่ พี ห้า พี ห้า พี ห้า อยู่บนไหนดี นี่นี่เดี๋ยวติดตั้ง พี ห้า ให้ดู นี่ พี ห้า
เออ
นี่ พี ห้า
เนี่ยผมเอาทีวีออกมาด้วย
นี่อ้อภูมิ พี ห้า เล่นเล่นเล่นกับทีวีได้ เอ้ย เอามาเล่นกับทีวีเลย นี่ทุกคนพวกเราเอา พี ห้า มาเล่นกับทีวีนะครับ เดี๋ยวมาหนึ่ง เออนี่เล่น พี ห้า เลยกับทีวีนะครับผม ซึ่งเครื่อง พี ห้า เนี่ยมันต้องอยู่ตรงใกล้ๆทีวีถูกป่ะ อ่าเราจะติดตั้ง พี ห้า กัน เอาขอโทษ เฮ้ย โอเค เราจะติดตั้ง พี ห้า ตรงนี้ อ่า พี ห้า มาแล้ว นี่นะคะผมจอนี่ก็จะเป็นเครื่อง พี ห้า ก็จะมีจอทีวีนะคะผม มาเดี๋ยวเรามาเปิด พี ห้า กันเลยดีกว่า เออ เปิดปุ๊บ เอาเปิด พี ห้า ก่อน โอเค เปิดทีวี มีมาแล้ว พี ห้า เล่นเกม อันนี้เล่นเกมหนูกระต่าย <laughs> เกมหนูกับกระต่าย นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เล่น พี ห้า อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมของเรา เดี๋ยววางอะไรเพิ่มดี เฮ้ย เอาตู้เกมด้วยดีกว่า โอ้โห อย่างมัน ต้องมันแน่นอน
ใช่
อ่าภูมินี่ตู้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 เกมอยู่ตรงนี้นะ
คนยังไม่นอน
เราจะเราจะเป็นเด็กที่ดื้อนะ ไม่ยอมนอนนี่ตีหนึ่งยังไม่ยอมนอนเลยภูมิ <laughs> นี่ ตู้เกม นี่ภูมิ ถ้าใครอยากเล่นตู้เกมลงมาเล่นตรงนี้นะ โอ้ยนี่เราเราแบบว่าเราเป็นแบบเด็กไม่นอน <laughs> เด็กไม่ยอมนอน อ้าวขอโทษกดผิด เราเป็นเด็กไม่ยอมนอนเนี่ย เราแบบว่าชอบเล่นเกมอ่ะ
ใช่
นี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเกมของเรา นี่ภูมิแล้วก็ เออตู้เกมอยู่ตรงนี้นะ ต้องโดดลงมาตรงนี้ มานี่มานี่หน่อยภูมิ ภูมิภูมินี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่ไม่ไม่อยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อ
นี่นี่ลงมาตรงนี้นะ นี่ตู้เกมอยู่ตรงนี้ใครอยากจะเล่นนะ นี่เล่นเกมอุ้ย โอ้โห เล่นเกมรถถังนะฮะ ดูคนไม่หลับไม่นอน เด็กติดเกมครับ
เออ
ตีสองแล้วยังไม่นอน ตี <laughs> ตีสองยังไม่นอนเลยภูมิ
ใช่
อ่าภูมิภูมิลอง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 เล่นรถถังดิ โอ้โหเล่นรถถังเนี่ยเกมรถถังเนี่ยภูมิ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 เอาไปไหนแล้ว นี่นี่อยู่นี่ เกมรถถัง เอาภูมิเล่นเลย <laughs> ตีสองไม่ยอมนอน เอ้ยภูมิมันมีเหมือนมีคนขึ้นบ้านภูมิมันมีคนขึ้นบ้านเรา
เฮ้ยใครวะ เอ้ย
ใครไม่รู้เข้าบ้านเราพยายามจะขึ้นมามันอยู่ตรงนี้
ใครอยู่ไหน
แต่งตัวเป็น Skibidi Toilet ดอมดอม yes yes แล้วผมแบนมันทิ้งไปแล้ว เรียบร้อยครับ เอาภูมิตีสองแล้ว เราไปหลับสักหนึ่งนาทีแล้วตื่นมาเล่นเกมใหม่
เฮ้ย เฮ้ย Skibidi มันมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยครบหนึ่งนาทีแล้วไปเล่นเกมต่อ <laughs> เฮ้ยภูมิผมแบนมันไปแล้วไอ้ Skibidi อ่ะ เอ้ยภูมิ ผมไปหลับหนึ่งนาทีแล้ว ผมมาเล่นเพย์ห้าต่อ <laughs> หลับหนึ่งนาที เล่นหนึ่งครั้ง เล่นเพย์ห้าครั้งหนึ่ง โอ้ยดูโน้ตบุ๊กด้วยอ่ะ เอาภูมิมันเข้ามาในบริเวณบ้านผมอีกแล้ว แต่ยังไงก็เหอะภูมิมันขึ้นมันขึ้นมาบนบ้านเราไม่ได้แล้วภูมิจะลงไปทำไม เราเล่นโน้ตบุ๊กด้วยอะ ชิวๆอยู่บนหลังคาบ้านนะ ตีสามแล้ว ให้ทำอะไรอ่ะ ก็เต้นดิครับ แต่เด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 เอ้ยแมว เออตึ๊ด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  เอาภูมิเต้นเต้นเตะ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  ขึ้นมาแล้ว เอาแต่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 ดูดูขนาดนอนยังเต้นน่ะ แต่แต่แต่ เอา เอาเปิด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  เบเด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  แต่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 ภูมิเอาอะไรมาเนี่ย เฮ้ยภูมิเอามันมาทำไม อ๋อให้แบนสามสองหนึ่งไปอยู่กับพระอินทร์ไปปูม <laughs> เอ้าทำไมภูมิโดนแบนอะ เอาภูมิโดนแบนทุกคนตีห้าแล้ว พอถึงเก้าเก้าโมงสามสิบสี่นะเก้าโมงสามสิบสี่ก็จะครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
มา
ภูมิจะปลดแบนให้ภูมิ
ได้ได้ได้
อ่ะภูมิปลดแบนแล้ว
โอเคได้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 
อ่ะภูมิปล่อยมันหน่อยจะอยากแบนมันเอามันเข้ามาตรงนี้หน่อย แล้วก็ drop มัน ไม่ไม่ภูมิ เอา เอาภูมิไอ้ Skibidi มันขึ้นมาด้วยเนี่ย เอาภูมิอยู่นิ่งๆหน่อยผมผมจะขึ้น ผมจะขึ้น ผมจะขึ้น
ได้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 
อ่าทุกคนผมจะขึ้นแล้วนะ ทุกคนหกโมงเช้าแล้ว ยังไม่ได้นอน ผมนอนไปแค่หนึ่งนาที <laughs> แล้วเราก็มาเล่นเกมตอนหกโมงเช้าต่อ เอ้ยยังเล่นเกมต่อครับ <laughs> เฮ้ยไปเล่น พี ห้าดีกว่า เล่น พี ห้า
เฮ้ยใครมันขยับ
เอา เฮ้ย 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 มันมีคนเข้ามาในบ้าน ตูม เรียบร้อย บิน
ใครวะ
ใครไม่รู้เบคอนอะ พวกมันนี่ แย่ เอาภูมิ ภูมิ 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 ภูมิผมขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ภูมิ
ได้ได้ได้
ภูมิปล่อย Skibidi Toilet ตรงนี้หน่อย ไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยตรงนี้ตรงนี้ ผมจะแบนมัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอามันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ตูม เรียบร้อยบิน บอกแล้วคนที่เข้ามายุ่งกับผม บอกแล้วว่าอย่ายุ่ง อย่ายุ่งก็เขียนเตือนไว้แล้ว
แป๊บนึงเนาะ
เฮ้ยภูมิภูมิผมจะขึ้นผมจะขึ้น
รอแป๊บนึง
เฮ้ยภูมิมันมันมีคนเข้ามา อืม เกือบแล้ว ภูมิ reset rider ให้หน่อย เจ็ดโมงเช้าแล้วภูมิเก้าโมงสามสิบสี่นะเก้าโมงสามสิบสี่เราจะเราจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว โอเคไหมภูมิ ภูมิเก้าโมงยี่สิบสี่เราจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเข้าเก้าโมงสามสิบสี่เราจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะภูมิ
ได้
ฮู้ภูมิขึ้นมาหน่อย แล้วภูมิก็ despawn รถไปเลย อ่ะคุณภูมิขึ้นมาแล้ว เอา despawn รถ despawn รถ โอเค ภูมิรอเวลาเก้าโมงเก้าโมงสามสิบสี่นะเก้าโมงสามสิบสี่ เฮ้ยภูมิ ผมมีอะไรหนุกๆทำก่อนที่เราจะจบ นี่เล่นสกูตเตอร์บนหลังคาหมอแตวตะแตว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 ตาแน่แน่แน่แนวดูเล่นสกูตเตอร์บนหลังคา ขี่จักรยานบนหลังคาไปเลยพี่ นี่แต่วแต่แต่แต่ว
ขออนุญาต เอ เอฟ เค แป๊บ
โอเคภูมิเขาจะ เอ เอฟ เค นะทุกคน เก้าโมงสามสิบสี่จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใช้ชีวิตบนหลังคาในบรูคเฮเว่นแล้วทุกคน อีกนิดเดียวก็จะครบแล้ว
เอง เอ เอฟ เค ให้หน่อยดิ ขออนุญาต เอ เอง
โอเคเราจะ เอ เอฟ เค กันก่อนนะ <laughs> แล้วผมก็จะเต้นรอคุณภูมิ รอถึงเก้าโมง เก้าโมงห้า เก้าโมงสามสิบสี่นะ เก้าโมงสามสิบสี่เราจะครบแล้วใช่ไหมภูมิ
ใช่แต่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอัดชิงอะ
เออยัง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 ไม่ได้อัดทิ้ง ดูแต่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 เดี๋ยวแต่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 เดี๋ยวแปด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 แต่แต่แต่เดี๋ยววู้ตือดือดือตือดือตือดือดือตือดือวู้ฮู้อ่าเจ๊ โยโย่ตือดือตือตือดือเต้นเต้นภูมิเต้น เฮ้ยภูมิเก้าโมงแล้วกำลังจะสามสิบสี่แล้วภูมิเก้าโมงตรงแล้ว ถ้าเก้าโมงสามสิบสี่เราจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วภูมิเราจะทำภารกิจสำเร็จแล้ว
ได้
นี่ภูมิขึ้นมายืนบนขอบขอบหลังคาหน่อย เฮ้ยภูมิเก้าโมงสิบแล้วจะยี่สิบแล้ว เต้นรอแต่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 เดี๋ยวแปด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 แต่แต่แต่เดี๋ยวแต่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  โยเตะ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 เฮ้ยภูมิเก้าโมงยี่สิบหกแล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่เรียบร้
เย
อยครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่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 เดี๋ยวแต่แต่
้
แต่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 เดี๋ยวโอ้โหคุณผู้ชมครับผมครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะผมคุณผู้ชมทุก คุณผู้ชมทุกท่านนะคะผมครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมภูมิ
ใช่
เออโอเคทุกคนครับผมก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะลงนะคะผมเราก็เก็บของกันก่อน อ่ะเก็บของแม่ภูมิเก็บของเก็บของ
ได้เดี๋ยวผมล้างพ็อปเลย
เออเก็บของก่อนเก็บของ เดี๋ยวผมเก็บเตียงด้วยโอเคเก็บ พี เอส ห้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บเตียงกันก่อน ผมลืมเก็บเตียงของผม โอเค ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนาะภูมิ
ไปลงข้างล่างกัน
โอเคได้เวลาลงข้างล่างแล้วถ้าขาเราแตะพื้นแสดงว่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงปุ๊บเรียบร้อยครบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนแต่งตัวตามผม เอ้ยไอ้นี่ขี้ก๊อปเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมมันคุ้นๆแป๊บนึง เดี๋ยวนี่มันพี่ภูมิไม่ใช่เหรอ ขำขำขำ ทำอะไร อะไร อะไร อะไร
ไม่
อะไร อะไร โดนแบนไหม โดนแบนไหม
ไม่ไม่ ไม่ สะใจว่ะสะใจว่ะ
เฮ้ย โอเคนะครับทุกคน ผมก็ Skibidi Toilet โอเคนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านก็ครบภูมิหยุดก่อนปิดคลิป โอเคนะครับคุณผู้ชมทุกท่านก็วันนี้เราได้มาถ่ายคลิป
เออ
เอ่อ ครบแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ
จนจนถึง เก้าโมงสามสิบสี่ นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Traffic the Night นะครับ ใครเป็น เอฟ ซี คุณภูมิ add friend คุณภูมิมาครับ ภูมิ underscore Thailand กับภูมิ underscore gamer th นะครับผม แล้วก็เราก็ต้องขอลาไปกับคุณภูมิก่อนนะครับผม แล้วก็ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ครับผม Traffic the Night ด้วยนะครับ ให้ผมด้วยนะ โอเค ก็ขอลาไปกับคุณภูมิ
ใช่
underscore Thailand แล้วก็ Skibidi Toilet